ไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะกุได หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่านนะครับ FC ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นแล้ว FC แอดนัยปวดแขนอย่างแรงแล้วนะครับผม ต้องขึ้นไปแล้วก็เลาะหาหอยขึ้นไปเลยนะ FC นะ วันนี้เจอแต่ของแปลกๆ นะครับผม FC คลิปแรกเจองูนะครับผม คลิปที่สองเจอไข่ประหลาดนะ FC นะ ไข่ประหลาด จัดซะนะครับผม FC มันประหลาดสักแค่ไหน เจอเขา ผมเข้าไป แอดนัยเข้าไปหนาวนะครับผม นี่ก็เลาะหาหอยขึ้น FC นะ วันนี้ก็ได้ทั้งหอย ได้ทั้งไข่ ได้ทั้งหลายอย่างนะครับผม โอ้โห หอยเนาะ เก็บไว้เนาะ ตอนกินอร่อยนะเนาะ ตอนตักมันก็จะลำบากหน่อยนะ ตอนที่มันกิน
ตอนหิ้วน่าจะยากกว่า
เออ ตอนหิ้วตอนตักมันจะลำบากหน่อย ตอนที่เรากินเข้าปากนะ มันจะไม่เห็นเหนื่อยเลยสินะ มันจะกลมกล่อม มันจะไหลลึกๆ เข้าไปในท้องเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง ครับผม ก็ตอนนี้ก็เลาะขึ้นนะ ขึ้นแล้วนะครับผม พอแล้ว หมาไอ้หลงก็ วันนี้รอดตายเพราะไอ้หลงนะครับ ไอ้หลงมันช่วยเห็นงูก่อนนะครับผม ยกความดีความชอบให้หลงวันนี้นะครับผม FC นะ ไหนนะ คนเนี้ย เนี่ย เฮ้ย ไอ้หลงมันร้อนเลย โอ้โห ดูหอยสิ หอยเล็กเอาเถอะ ติดในบนนะครับ ปวดแขนแล้ว <laughs> เอามา ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะวันนี้นะครับผม โอ้โห ตอนนี้บ้านมัน นี่ก็บ้านเราก็อยู่ไกลพอสมควรนะทีนี้ ดู โอ้ย มังหญ้าเต็มพี่น้องเอ้ย มังหญ้าเต็มเลยครับผม หอยมารวมตัวกันทำไมวะ
จริงอะไรจริงเนี่ยสิ
ครับผม วันนี้เจอความแปลกเนาะ งูก็มีหัว หัวมันหาง หางมันหัว หัว ไม่แน่ใจว่ามีพิษหรือเปล่านะ ก็ฝาก FC นะครับว่าเป็นงูอะไรนะครับผม งูที่ผมเห็นเมื่อกี้เป็นงูที่มีหัวคล้ายหาง หางคล้ายหัวนะครับผม <laughs> ไอ้ไหนพักเลย พักก่อน พักก่อน เดี๋ยวผมเดินรอ <laughs> ผมปวดแขนใหญ่เลย ผมก็ตากหอยวันนี้นะ FC
หนัก
ทน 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 ทนเอา แกะแล้ว แกะแล้ว
ใกล้จะถึงบ้านแล้ว
เออ เดี๋ยวผมช่วย
อดทน อดทน
เอาอีกนะ
คิดถึงกัปตัน โอ้อะไร ช่วยหิ้วหน่อย
เอ็ดไหนว่าถึงกัปตันแล้ว
ใช่
มาด่วนกัปตันเอ้ย มาด่วน
ปกติกัปตันน่าจะเป็นแผนกหิ้วคุนี่
มาหิ้วหอยด่วน ไม่ไปหลายคนมันก็ไม่ค่อยได้หรอก
ไปหลายคนไม่ได้เนาะ
มันก็เราเล่นเยอะไง
ถ้าไปกันสองคนเรา
เออ ไปเราตักเอา ตักเอาจบเลยใช่ไหม ไปหลายคนยังว่าแล้วก็เล่นส่วนใหญ่
หอยเต็มเลย
หอยเล็ก ก็เดินทางขึ้น FC นะ คลิปนี้ก็ ยังไงก็ฝากชมคลิปให้จบด้วยนะ FC
จบแน่ผมเนี่ย
เหรอ จบชีวิตเหรอ
ชีวิตเนี่ยจบแน่
เออ เอา
เดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อน เปลี่ยนข้างก่อน
นี่หอยในไหนามันสิน้อย มันสิบ่ใหญ่นะครับผม แต่ว่าอ้วนนะ อ้วนดี แต่ว่ามันเล็ก
มันก็เลยอ้วนเหรอ
เออ เพราะว่าเล็กแล้วมันเราจะขี้เกียจไปแคะหัวมันไง
ข้าวออกรวงแล้วบ่
ยัง
หอยเต็มเลย แต่มันเล็กเกิน
เออ
เอาไว้ให้มันกินข้าวเถอะ
ไปให้มันกินข้าว กินหญ้า หญ้าพวกที่จะขึ้นมาใหม่ให้มันกินเถอะ ดูอะ
ข้าวนี้น่าจะอันรอดแล้วเนาะ
รอดแล้ว มันกินได้แล้ว มันแข็งแล้ว
ไวมาแล้วเนาะ มันไม่กินแล้ว
ช่วงเดือนแรก เดือนแรกถึงเดือนครึ่งอ่ะ
ต้องคุมให้ได้
อันตรายไง พอช่วงนั้นกินข้าวยังอ่อนอยู่ไง อันนี้คือข้าวแข็งตัวแล้ว จบปัญหาแล้ว คือเราไม่ได้ใส่ยานะ ไม่มียาฆ่าหอยนะ ไม่มี
ไม่ได้ใส่ยา
ไม่ใส่ กินได้สบายนะครับผม ข้อดีของเราคือแบบ แต่ถ้ามันหนัก หนักเกินก็ต้องใส่ แต่ปีนี้คือไม่ได้ใส่
หนัก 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 หนักเกินด้วยซ้ำ
ฮะ
หนักเกิน
ไหน
เนี่ยผมถืออยู่หนักเกินแล้วเนี่ย
เหรอ เหรอ โอเค เอาไป ผมช่วยไม่ได้ ผมปวดแขนเหมือนกัน เออ อันนี้ เนี่ย
เกินจริงๆ นะ โอเค
เฮ้ย โอ้ ไม่หญ้าเต็มขาเลยว่ะ ไป พอเนาะ
เราก็เอาตรงสายชะลอน้ำตรงนี้
ไป ขึ้นเนาะ ไป โอ้โห มันต้องเทเต็มๆ นี่
เอาเท เทเลย
เอาเดี๋ยว เอา
เท เท
จับ
เยอะๆ นะ
ครับผม โอ้ วันนี้เจอไข่ประหลาด ไข่งูเหรอวะ โอ้โห เต็มเป๊ะพี่ นายก็ไป เดี๋ยวถึงบ้านไอ้นายต้องเจ็บปวดแขนแรงแล้ว <laughs> โอเคนะครับผม โอ้ย โอเค เอาสั่งเถอะ เอ้ย วันนี้มาแป๊บเดียวเนาะ
ไม่แป๊บ นานอยู่
วันนี้เราไม่ได้ข้ามไปห้วยนี้นะ ห้วยเดียวเต็มเลย โอ้ย ร้อนก็ร้อน
ปวดหนักพี่น้องเอ้ย
เออ อันนี้ นี่ครับผม โอ้โห ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ถึงแล้ว
เราบอกว่าอดทน ใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว
ใกล้จะถึงเส้นชัย เส้นชัย เดินไปไม่นาน
เดี๋ยวช่วงเกี่ยวข้าวเนี่ย ทีนี้หอยทีนี้มันจะใหญ่ ใหญ่มากนะ ตอนที่เราเกี่ยวข้าวอะ
ยังไม่หมด นี่ตักเรื่อยๆ อยู่
ยังไม่จบ
ยังพอได้อยู่เรื่อยๆ
ช่วงเราเกี่ยวข้าวหอยทีนี้เต็มเลย อ่ะทีนะ โอเคนะครับผม FC คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม แล้วก็ได้หอย เดี๋ยวได้ไข่เป็ดนะครับผม ได้ลูกไข่เป็ดห้าลูกเหรอ
ไม่รู้อะ
เดี๋ยว ห้าลูกเอา ห้าลูก โอเค ไป <laughs> โอเคครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ FC ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ขอบคุณคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ โอ้ย ไปก่อน บ่าวไทโส้ ผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษขออภัยนะครับผม ติชมมาได้ครับ พร้อมนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ FC ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวไทโส้ด้วยครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ